สวัสดีทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ในวันนี้เนาะนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาพบกันอีกทีนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ด้วย ภาระหน้าที่ต่างๆ หรืออะไรนะครับต่างๆมากมายเนาะนะครับ อย่างว่าแต่ละคนก็ นะครับมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกัน ก็จงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไป แต่วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาพบแล้วก็มาเยี่ยมเยือนเพื่อนๆทุกคนนะครับมิทราบว่ายังจะจำผมได้หรือเปล่าเนาะนะครับ ก็มิทราบเช่นกันนะครับ แต่วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาชมนะครับ เป็นฤดูกาลแห่งการ นะครับ เขาเรียกว่าเป็นฤดูกาลของบอนสีนะครับ ที่จะเริ่มมาใหม่ นะครับ ก็คือเป็นฤดูกาลที่นะครับ หลังจากการพักหัวนะครับ ผ่านพ้นฤดูหนาวมานะครับ เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนที่จะเข้าฤดูฝนด้วยนะครับ เป็นช่วงที่เหมาะสมที่บอนสีกำลังนะครับ ตื่นตัวจากการพักหัวมา แล้วก็งอกมาบอนสีของผมก็เช่นกัน นะครับ ได้ตื่นจากการพักหัวมานานตั้งแต่ฤดูหนาวนะครับ จนผ่านมาถึงฤดูร้อนแล้วก็จะเข้าฤดูฝนนะครับ ก็ประมาณ เดือน 2-3 เดือนเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่ไงได้งอกมาใหม่แล้ว แล้วนี้นะครับผมพาทุกคนมาชมคือเป็นอัน เลยอะไรนะดอกของบอนสี นะครับพูดเองงงเอง ดอกของบอนสีนะโอ้โหแดดมันมาเร็วมาก อันนี้ผมถ่ายตอนเช้านะครับ แต่แสงมาเร็วมาก อันนี้คือเป็นดอกของบอนสี อันนี้เป็นบอนสีที่ไม่มีชื่อนะทุกคน นะครับ ไม่มีชื่อเป็นอันลูกไม้ อันนี้ดอก นี่ในหนึ่งกระถางมี3ดอกเลย แล้วที่ทุกคนเห็นนะครับ มันบานแล้วถามว่าพร้อมผสมไหม นะครับ เกสรตัวผู้เนี่ยสามารถเอาไปผสมได้ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ ไอ้คุยๆนี่แหละเขาเรียกว่าเกสรตัวผู้นะครับ เกสรตัวผู้ ส่วนเกสรตัวเมียนะครับ เกสรตัวเมียจะอยู่ในนี้นะครับ เราต้องตัดกระเปาะเขาออก แล้วก็ผสม แต่นะครับ เกสรตัวผู้นี่จะบานหลัง อันจะบานโอ้จะไม่ใช่จะบานสิทุกคน จะออกมาหลังเกสรตัวเมียนะครับ เมื่อเกสรตัวผู้ออกมา เกสรตัวเมียน่ะไอเนี่ย มันอยู่ในเนี่ยมันก็ไม่พร้อมที่จะผสมแล้วนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยเกิดการผสมข้ามสายพันธุ์ นะครับเนาะแล้วก็ถามว่ามันมีโอกาสที่จะติดในต้นเดียวกันไหมก็มีโอกาสนะสำหรับผู้ที่ทำเป็นมันก็มีโอกาสเช่นกัน แต่สำหรับผมก็จะลองว่าจะเก็บเอาเกสรตัวผู้เนี่ยลองค่อยเอาไว้กับผสมต้นอื่นดู ถ้าผสมกับต้นมันเองอ่ะคือไอเกสรตัวเมียมันอาจจะไม่พร้อมแล้วไงเพราะว่าจริงๆเกสรตัวเมียมันจะพร้อมก่อนที่เกสรตัวผู้ออกมาประมาณ วันหนึ่งเลยแหละนะครับผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ผมไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านการผสมเกสรบอนสีหรอกนะพูดตรงๆนะครับนี่แต่ว่าเนาะหลังจากที่มันพักหัวมานี่เมื่อมันงอกมานะครับแล้วมันก็จะออกดอกนะครับเนาะนะครับออกมาใบประมาณใบ2ใบแล้วเขาก็จะแทงช่อดอกมาเลยแล้วช่อดอกก็จะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ ถึง2สัปดาห์เลยมั้งนะครับน่าจะประมาณนั้นในการที่จะออกดอกบานมาแบบนี้ผมก็ได้เอาภาพแห่งความสวยงามให้ทุกคนชมนี่ครับเป็นบอนสีของผมนี่กำลังเริ่มงอกมาใหม่เลยทุกคนเห็นไหมครับ อันมีหลายสายพันธุ์เลยนะ นี่เริ่มงอกมาแล้วนะครับ โอ้โหแดดมาขออภัยนะครับถ้าหากภาพมัน แสงแยงหรือทำให้สีผิดเพี้ยนนี่ เริ่มงอกมาใหม่แล้วนะครับ นี่ก็ได้น้ำได้อะไรนะครับเขาก็งอกมาโอ้โหแสงทุกคนตามจริงการถ่ายวิดีโอไม่ควรถ่าย ในการมีแสงอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันทำให้สีผิดเพี้ยน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆนี่ ครับผมบรรยากาศนะ ผมก็อยู่ณที่แห่งนี้ที่เดิม นะครับแต่เพิ่มเติมมันคนละเวลาก็แค่นั้นเอง แต่ที่เก่าหัวใจก็ยังคงเดิมนี่อันนี้เป็นบอนสีบ้านๆนะครับงอกมาแล้ว อันนี้เป็นแปลงที่เคยปลูกบอนสีนะครับถ้าหากใครติดตามผมมานานๆเนาะก็ยังจะจำได้ตอนนี้เริ่มงอกมาแล้วทุกคนกำลังเริ่มงอกนะครับเดี๋ยวถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนี่โดยเฉพาะบอนสีกระถางนี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่เริ่มงอกมาแล้วทุกคนเห็นไหม มีทั้งบอนสีที่ ซื้อตอนนั้นมีทั้งราคาถูกราคาแพงแต่ตอนนี้ราคาบอนสีก็ กลับมา ปกติเช่นเคยนะครับราคาก็ถูกลงมาคืนละ เนาะถูกลงมาคืนแล้วแต่ไม่เป็นไรนะอันนี้ผมไม่ได้ปลูก อิงกระแสอิงแปะอิงยองอะไรหรอกเพราะสิ่งที่ผมชอบเฉยๆนะครับได้เห็นแล้วมันก็มีความสุข นะผ่อนคลายได้ด้วย อันนี้เป็นน้ำที่เอาไว้ใช้เฉยๆนะครับกะละมัง ใส่น้ำเอาไว้เวลาเราปลูกนั่งปลูกนี่จกดินก็ล้างเลยนะครับสะดวกดี นี่ใต้ร่มเชอรี่เช่นเดิมนะครับตอนเช้าแดดมาเร็วมาก นะครับแดดมาเร็วขนาดแค่ 7:30 นเองนะที่ผมถ่ายนี่ผมถ่ายตอนเช้า 7:30 นนะทุกคนนะครับทุกคนเป็นอย่างไร นะครับอยู่ดีมีสุขหรือเปล่าเนาะ นะครับก็สามารถมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับว่าสถานการณ์ทุกวันนี้มันเป็นอะไรยังไงเนาะอย่างว่าทุกวันนี้ อะไรหลายๆอย่างนะครับก็ติดตามข่าวเอา เนาะข่าวไหนที่ไม่อยากดูก็ไม่ต้องไปดูข่าวไหนที่อยากดูอยากรู้ก็ดูเอาเองนะครับทุกคนมี ความคิดความอะไรเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะไม่ต้อง อะไรมากมายหรอกนะครับในเรื่องพื้นฐานแบบนี้เนาะนะครับก็ทางนี้ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากมีโอกาสนะครับทุกคนจะหวนมาใหม่แน่นอนนะครับจะมาบ่อยๆนะครับถ้าทำได้เพราะว่าคิดถึงทุกคนและก็รักในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ